มากันที่ภารกิจของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งคุณสุชาติตันเจริญครับเมื่อวานนี้มีภารกิจที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็ไปที่สำนักงานของคุณสุชาติเลยโดยเฉพาะเรื่องของการที่จะให้ดูแลเรื่องของพระราชบัญญัติการศึกษานะครับบอกว่าครูเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญแต่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็มีประเด็นในพระราชบัญญัติและมันเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของครูด้วยนะครับเรื่องนี้คุณสุชาติตันเจริญรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งนะครับเมื่อวานนี้เปิดบ้านและสำนักงานในฐานะสสจากจังหวัดฉะเชิงเทรารับเรื่องร้องเรียนนะครับคุณผู้ชมจากดรเอกวัฒน์ ร้อสุนิรันดร์ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตที่หนึ่งต่อมาก็คือคุณวรพจน์สิงหราชผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทราและนายกสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอพนมสารคามนะครับเพื่อเป็นการคัดค้านและยื่นข้อเสนอแนะให้มีการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับที่ผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกาและในส่วนของคุณสุชาติตันเจริญนะครับได้พูดถึงเรื่องของงานดังกล่าวนี้จึงต้องการให้มีการปฏิรูปกฎหมายในหลายประเด็นให้มีบทบัญญัติทางวิชาชีพและเป็นวิชาชีพชั้นสูงคงไว้ในใบอนุญาตครับนอกจากนี้ในส่วนของข้อเรียกร้องก็มีการพูดถึงเรื่องของเงินเดือนเงินวิทยาฐานะหรือเงินค่าตอบแทนอื่นๆที่ครอบคลุมถึงบุคลากรทุกตำแหน่งอย่างเท่าเทียมด้วยรวมไปถึงให้มีส่วนร่วมของครูบุคลากรทางการศึกษาและในส่วนของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการศึกษาแห่งชาติเช่นการเพิ่มผู้แทนจากองค์กรวิชาชีพในคณะกรรมการศึกษาผู้ทรงคุณวุฒินะครับต่อมาคุณสุชาติตันเจริญได้บอกว่าภายหลังรับเรื่องราวต่างๆแล้วจะนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาตามกระบวนการต่อไปนะครับทันทีที่คณะรัฐมนตรีผ่านร่างกฎหมายดังกล่าวมายังสภาผู้แทนราษฎรมีบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมช่วงของการรับมอบเรื่องร้องเรียนต่างๆและไปฟังเสียงนะครับในส่วนของผู้ร้องเรียนต่อคุณสุชาติตันเจริญครับ
ศักดิ์ศรีของความเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาผู้บริหารสถานศึกษา ก็ถูกปรับลดเป็นแค่หัวหน้าสถานศึกษา ประเด็นต่อไปก็คือในเรื่องของความไม่แน่นอนของโครงสร้าง ที่อาจจะมีในบทเฉพาะกาลต่างๆแล้วก็ประเด็นสำคัญตัวสุดท้ายก็คือในเรื่องของการมีส่วนร่วม ในคณะกรรมการระดับชาติที่จะถูกบรรจุไว้ในร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเราอยากให้มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าไปเป็นคณะกรรมการ มีส่วนร่วม ในองค์กรระดับชาติซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการพัฒนาแล้วก็การปฏิรูปการศึกษาของพวกเรา